เอาละครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับเรากลับมาเปิด Lucky Block กันอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาเปิด Lucky Block ที่เราลืมเตรียมชื่ออีกเช่นเคยนะครับเอาเป็นว่ามันคือ Lucky Block สีฟ้าแล้วก็มีหน้ายิ้มแล้วกันเนาะเราเรียกว่า Blue Smile แล้วกันเนาะสีน้ำเงินยิ้มฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 พูดมั่วพูดมั่วโดนด่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร smile แปลว่ายิ้มไง blue ก็สีน้ำเงินไง
น้ำเงินยิ้มคืออะไรวะ
<laughs> light blue ก็สีฟ้าไง
มันคือหน้าคนไหม
ใช่มันคือหน้าคนครับผมคิดว่าชื่อเนี่ยอาจจะเป็นแบบยูทูบเบอร์ที่แบบเล่น Minecraft ดังในต่างชาตินะคิดว่านะ
ลอง search ดูทุกคนลอง search ดูแต่
นั่นแหละ
search kyoyakunch อะ
ทุกคน เดี๋ยวถามไปจังเลยนะครับคนแถวเนี้ยเล่นคนเดียวแบบถามจังเลยนะผมแบบเอาจริงๆผมก็ไล่แบมไปเยอะมากแล้วจริงๆ
แน่นอนนะครับ
<laughs> ถามมาจังเลย
เฮ้ย ทุกคนคุณดูดิครับคุณทำไมเขาถามถึงผมแล้วคุณต้องไปแบนทำไมอ่ะ
เอา ก็ เตือนแล้วบอกว่าห้ามพิมพ์มันเยอะเกินไปอ่ะบางทีก็เลยแบบ <laughs> เตือนนะครับ
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ เด็กติดผมขนาดนั้นเลยเหรอก็คือเพื่อนกันนะก็เพื่อนกันเขาต้องแบบมันนี่อยู่แล้วว่าที่รัก
มึงไม่ใช่เพื่อนกูอย่าไปคุยกับกู แล้ววันนี้นะครับเราก็มาสู้กับลาวาสลามกันนั่นเองซึ่งผมบอกเลยว่าลาวาสลามเนี่ยมันตีแรงมากนะ
ที่รัก
<laughs> มาแล้วก็เปิด ลักกี้บล็อก หน้าคนกันเลยดีกว่ามาอันนี้กล่องเราใช่ไหมอ๋อโอเคมาลืม1 2 3
หนึ่งสองสาม
กล่องล็อกจงสถิตอ่ะนี่มาม่าครับเหรอหุย
เฮ้ย มันไม่ใช่นิมันคือนิชินเว้ย
หุยให้เหรอหุยขอบคุณนะ
มันทำอะไรไม่ได้
ว่ะทำอะไรไม่ได้จริงด้วยก็มันเป็นมาม่าไง <laughs> เอาไปกิน
มันคือนิชิน
มาไอ้เอ้าอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยอ๋อที่เสี่ยงโชคที่เสี่ยงโชคอ่ะ
ตูมโอ้ยที่เสียงโชคเขาที่เสียงโชคเขาอันตรายมั้ย
โยนเค้กไป ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะว่ะไม่มีอะไรโอเคปึ๊บโอ้โหได้แม่มดแม่มดสู้ไปแล้วแม่มดยังตามมาล้างแค้นนะบอยคือแบบไปฆ่าพ่อมดไปฆ่าแม่มดแล้วทีนี้พ่อมดตามมาล้างแค้น <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยกู มีหน้าหมา
อะไรนะหน้าหมาเฮ้ยเหมือนฟองดูเลย <laughs> ฟองดู <laughs> แต่นี่มันเป็นขนสีขาวฟองดูขนสีน้ำตาลมาต่อไป อย่าบอกนะว่าถ้าขุดระเบิดอ้าวไม่ระเบิด เอ้าทำไมบอยขุดแล้วระเบิดอ่ะเราขุดแล้วไม่ระเบิดเลยแสดงว่าบอยมันโชคร้ายนะครับว้าย
โอ้นี่ระเบิด
โอ้ยตกใจดีแล้วขุดออกหมดแล้ว ต่อไปเฮ้ยรองเท้าอะไรอ่ะ Wither Master เหรอโอ้โห มันก็ได้อยู่นะโอเค เหมือนว่างอ่ะอย่าบอกนะว่าเดินแล้วมันมีหมาบล็อกหมาเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยจริงด้วย
แน่นอนก็ผมเป็นคนมีดวงคุณบอกผมดวงไม่ดีอะไรเหรอครับ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
คุณอยากโดนเตะเหรอ
<laughs> ไม่อยากโดน ต่อไปโอ้ย กูก็ดวงดีเหมือนกันได้เพชรแล้วมาบวกเลยมาครับกล่อง100บวกจะได้อะไรกัน ได้เป็นอะไรอ่ะสเต็กโอ้โห สเต็กโคตรใหญ่อ่ะดูดิเห็นเปล่าดูดิโคตรใหญ่อ่ะ
สเต็กสีฟ้าด้วย
<laughs> เอ้ากินไม่ได้เหรออ๋อกินได้แต่มันกินช้ามากอ่ะลองกินดู
โอ้
กินอยู่ครับกินอยู่ เฮ้ยกินแล้วกินแล้วกินเสร็จแล้วอ้าว โอ้โห
ไม่โบปั๊บอะไรเลย
กูกินตั้งนานแล้วมันไม่มีบัฟอะไรเลยก็ใช่ไง โอ้โหทิ้งไปเลยอย่าไปเอานะสเต็กเนี่ย อันนี้เป็นที่เสี่ยงโชค
เฮ้ยผม มันอาจจะบวกสถานะแบบ100%ก็ได้
ทำไมที่เสี่ยงโชคมันไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะนี่2อันแล้วนะโอเคต่อไป
ย่องรุนแรง
สลาม บล็อกสลาม craft ก็ไม่ได้อะไรวะเนี่ย
ผมได้ของดีเต็มเลยผมได้ของดีเต็มเลย
นี่ โอ้แพนด้าบอกเลยของดีที่ไหนของกาก
เฮ้ยพูดงี้ผมคุณคนอยากโดนฟาดเหรอ
ฮะ ทำไมบ่อน้ำไม่มีอะไรเลยอ่ะ <laughs> ไอ้ โอ้โหดีไม่กลัวหรอกรองเท้ามีมันแตกเว้ย
ก็ชุดของก็ทั้งชุดก็ไม่วันแตกเหมือนกัน
โอ้โห มาต่อไป บล็อกเพชรโอเคพอก่อนเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะมาม่าเฮ้ยชุดเกราะมาม่าเอ้ย อะไรฮะเปรี้ยวเหรอชุดเกราะมาม่าเออกูชุดเกราะมาม่าทำไมอะฮะทำไมทำไมทำไม
ทำไมอะทำไมอะทำไมอะ
ทำไม
ทำไมอะทำไมอะทำไมอะชุดผมสีทองผมทองทั้งชุดอะทำไมหรอ้
อ้า โอ้ย โอ ยทำไมของมันดีกันเราตลอดเลยวะเนี่ยเดี๋ยวถ้าเราไม่ไหวเราต้องไปขุด
ดีกว่าแล้วแล้วกูแพ้มึง3คลิปติดแล้ว
คลิปนี้ก็ไม่แน่หรอกมีคนแซวที่พี่บอยไม่มาเพราะแพ้3คลิปติดเหรอ <laughs> ก็คิดอยู่เหมือนกันนะก็น่าคิดนะ
จะบ้าจะบ้าเหรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อกินได้ กินแล้วอุ้ยกอแดงโอ้ย
เฮ้ย
หูตีไกลด้วย
เฮ้ย จมูกอะไรวะเนี่ย
อุ้ยกอแดงแล้วก็ตีไกลเว้ย ทำไมมีปัญหาเหรอฮะมีปัญหาเหรออะไรฮะ
ว่า ตีไม่เข้าเลย
ตีไม่เข้าอะไรล่ะก็มันตีไกลไงเนี่ย
ก็ตีการแต่ตีไม่เข้าอ่ะ
เออ อันนี้เป็นกล่องโอ้โหบล็อกเหล็กเยอะมาก
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อันนี้มันเป็นที่เสี่ยงโชคต้องไปโยนตรงกลางอ่ะแต่ว่าคือที่เสี่ยงโชคเหมือนแบบมันจะบ้านะมันโยนแล้วมันไม่มีอะไรเลย
ตุ้ม
ว้ายไปแล้ว
โอ้
มาต่อไป
โอ้
เสี่ยงโชค
ตับชิว
ไม่มีจริงจังว่ะ
ชั่ว
ทำไมบ่อน้ำมันบ้างเยอะเนี่ยโอ้จบแล้ว
อ้าวสปาพอยแล้วมันหายอ่ะ
จะไปรู้เหรออุ้ยเราได้กางเกงมาแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ดาบเลยอ่ะ แต่คือที่รู้อ่ะไอ้ที่เรากินไปเนี่ยอันนี้คือดีมากเลยอ่ะเนี่ย ที่มันเป็นหน้าคน เสี่ยงโชค
โอ้กูเปิด5 กล่องไม่มีอะไรเลย
TNT หรือ diamond โอ้ diamond ถ้าได้ TNT จะเป็นไงวะใช่แต่ว่าบ่อน้ำนี่มันไม่บั๊กอ่ะมันแล้วแต่บ่อมั้ง
บั๊กจริงด้วย
อุ๊ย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 ว้ายมันดึงลงไปแน่เลยอ่ะโอ้ยกูเตรียมกำรอแล้ว
บ้าบอกูไม่ใช่คนแบบนั้นบอ
พี่ เกงมาม่าเฮ้ย ใส่แล้ว พอๆกับนี่เลยอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มันก็ไม่ต่างกันนี่หว่าโอเคงั้นเราใส่มาม่าดีกว่าจะได้ครบเซต นี่ไงมัน
โอ้ได้แต่มัน
อะไรอ่ะเอ๊ะจริงๆของมีเยอะมากเลยนะอันนี้เป็นหน้าคน
โอ้อะไรวะเนี่ย หน้าฟองเออหูยพูดใหญ่เลย
อุ้ย ใหญ่มากเอ้ยโอ้โหบางทีก็ทำใหญ่ไปเนี่ย <laughs> อุ้ย
เขาเรียกปรับ texture ป่ะวะ
ใหญ่มากเลยอ่ะโอ้โห อย่าบอกนะว่านี่ครับของได้กินไม่ได้น่าจะคราฟของได้อ่ะ
นี่กินได้ปะ
นะ ลองคราฟดูสิ ปึ๊บ craft ได้จริงด้วยนี่ไงได้เป็นหัวมาใส่เลยโอ้โห
กูแพ้กูจะแพ้มึงแล้วเหรอ
ยังใจเย็นโอ้โหเพิ่งเริ่มเดี๋ยวนะเราเสก stick ก่อนเรามา craft ดาบกันดีกว่านี่ไงได้ดาบมาแล้วแล้วก็ pickaxe ก็มีนี่ไงโอเค pickaxe หน้าเขาเลยอ่ะอู้
ดาบเท่าไหร่
อู้ทำไมหรอทำไมหรอ อู้ไอ้ มันไม่ตายอ่ะนี่เลือดลดปะเนี่ย
ไม่ลด
จริงอ่ะ
ถ้าใส่เสื้อไม่ลดเลย
พูดจริงปะเนี่ยไหนลองตีดิ
ก็จริง
อุ้ยอุ้ยไม่ลดเหมือนกันว่ะ
แง่เราต้องเสมอกันแล้วแหละ
อะไรฮะไม่ไหวละมาเราต้องใช้ pickaxe ขุด โอ้ยไปอยู่แล้วโอเค pickaxe บอกเลยขุดเร็วมาก อันนี้อะไรอ่ะเกงโอ้โห ใส่แล้วเดี๋ยวนะ อ๋อใส่แล้วดีกว่านะครับดีกว่ากางเกงมาม่า
กูเปิดแล้วไม่มีอะไรเลย
ต่อไป กางเกงมาม่าไม่เอา อุ้ยตกใจหมด
อุ้ย
ดาบ damage บอยของบอยแรงสุดเท่าไหร่อ่ะ
ล้านหนึ่ง
ใช่เหรอโกหก
ไม่จริงโกหกดิ
อันนี้เป็นรองเท้า ลองใส่ดูสิ ผมว่าก็พอๆกันเนี่ย
แรงสุดเหรอ
อันนี้ดาบของเราแรงสุด100
ถ้าถามว่า แรงสุดเหรอ
ใช่
50
50 โคตรกากเลยอ่ะ
เนี่ยคุณก็ตีมึงก็ตีกูไม่เข้าอยู่ดีอ่ะ
อันนี้เป็นเสื้อเกราะสลาม อุ๊ยมันได้เหมือนกันน่ะหน้าคนผู้ชายเหรอ เฮ้ยหน้าคนผู้ชายจริงด้วย
ใหญ่มาก
ชุดเกราะสลามมันพอๆกันเลยนี่หว่าตอนนี้ก็เหลือ46กล่องแล้วนะครับโอ้โหแต่พอใส่ชุดลาวาแล้วแบบกระโดดสูงมากเลย โอเค
มั่วซั่ว
ผมเข้าใจแล้วว่ามันน่าจะว่างเปล่าจริงๆ เฮ้ยอันนี้เป็นบล็อกอะไรอ่ะ เป็นเสื้ออ๋อเป็นหมวก เดี๋ยวนะอันนี้ enchant ผมว่าอันนี้ดีกว่าเพราะมัน enchant นะครับแต่ว่าไอ้หมวกคนเนี่ยมันไม่ enchant อะไรเลยงั้นเราใส่หมวกนี้ดีกว่า
เฮ้ยแน่เลยว่ะ
โอเคสลามไอ้คือพวกบล็อกที่มันโชว์เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้นะทุกคนคือทุกคนอาจจะคิดว่าไอ้บล็อกเนี่ยลองเอาไป
มั่ว
craft เป็นพวกหมวกสิผมรอดูได้นะว่ามันทำไม่ได้นะครับมันแค่เป็นบล็อกเฉยๆลองดูแล้วมันไม่ได้เว้ย
มั่วทำได้ แค่มึงทำไม่ได้
นี่ก็เถียงเก่งเลยแล้วก็ไม่ขุดแล้วมันก็ระเบิดเดี๋ยวโอ๊ยตายแล้ว
ดูจับดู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 
อันนี้เขาบอกว่า fake เหรอน่าจะ fake จริงนะ เออ fake จริงด้วย มาบอยเลยกี่กล่องแล้ว
มึงอะเฟก มันเฟกโด
บอยก็ fake นะครับ
เลข 12 12
12เหรอ
ใช่
ก็มั่วแล้วอันนี้ของบอยแน่เนี่ยดาบเนี่ยน่าจะของที่บอยใช้อยู่นะครับแต่ของเราอะแรงกว่า100 <laughs> ชนะแน่เตรียมแพ้ได้เลย เสี่ยงโชค เอา lucky block โยนไป
อุ้ย
โอ้ แอปเปิลอ๋อบอยไอตรงที่เสี่ยงโชคอะถ้ามันเขียนว่า fake อะคือมันไม่ได้นะ มันจะมีเขียนบอกอยู่มันไม่ได้ bug เว้ย เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอันนี้เป็นกางเกงสีชมพู ใส่แล้วก็อ่ะเดี๋ยวนะ อ๋อคือหมวก ใส่แล้วคือมันจะตีไกลขึ้นแต่ว่า
เฮ้ยกูมีทักซิโดด้วย
ใช่ป่าวะมันจะตีไกลขึ้น
มีทักซิโด
ใช่แต่ว่ามันแตกได้นะครับผมไม่เอาหรอก อะไร
อะไร
อะไร อันนี้รองเท้า
หมดละ
รองเท้ากากกว่านะครับโอเคหมดแล้วเหรอ เร็วจัง อันนี้เป็นเสื้อ
เฮ้ยมึงด่ากูเร็วเหรอ
เร็วเร็ว
ไม่ใช่ อ๋อ
เสื้อเดี๋ยวนะเสื้อคือมันอ๋อคนละเอฟเฟกต์อันนี้มี protect นะครับแต่ว่าเอ้ยอ๋อ slime มี protect
โอเคครับเราก็จะรอพี่เตอร์ทีคุงเปิดเสร็จนะครับเราจะกวนมัน
ผมเอา slime ดีกว่า โอ้ยอย่าโอ้ยจะเปิดกล่องผมว่าในกล่องมีเหล็ก
ไม่เปิด
นั่นไงกูว่าและเหล็กจริงด้วย
ยา
อันนี้โอเคมา โอ้ อะไรอ่ะ
นี่แหละแลกขมูอะไรแลกดีๆแลกดีๆแลกดีๆแลกเจีย
ออกไป เอ้ยอย่า
แลกเจียมแลกเจียมแลกเจียม
โอ้ยเอามาคืนเลยนะไอ้จิ้งจอกเลว
ของกูเต็มกูจะเอาไป
แย่มาก เอาเหรอ
โอ้ยหมดส่วนจริง
ระหว่างรอก็ปิดฝนไปเอาครับดาบไม่ได้อ่ะ งั้น ขาไปชุดเกาะก็ได้นะครับทุกคนนี่ชุดเกาะ
สักพักไม่ดีหาเลย
ครบเซตเลย <laughs> มาใส่เป็นเลยครบเซต เรียบร้อยว่าไงจ๊ะแต่ว่าใส่แล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะ
ตัวอะไรวะเนี่ยลองกดเดี๋ยวผ้าดูดิ
ตัวสีฟ้าไง <laughs> ใส่ไปก่อนขำๆแต่น่าจะไม่ใส่สู้จริงหรอกเพราะว่ามันแบบหัวใจน้อยมากเลย นี่ก็กวนเก่งเหลือเกินไปจัดของรอไปน้องเอ้ย เฮ้ยนาจิ้งจอก
ยัง ไม่ดี
ฮัลโหล เมียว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 
ฮัลโหล
อ่ะกูให้เอาไปใส่กับเสื้อมึงนะ <laughs> ไหนใส่ดิใส่เออนั่นแหละครบเซตไอหมาจิ้งจอกกูยังเหลือ20กล่องอยู่เลยเด้อ
ช้าจัง
อ่ะอันนี้เสี่ยงโชคได้นะครับ เอาไม่ได้โอ้ย อันนี้แร่แล้ววะเนี่ย อันนี้เป็น crafting table อ๋อมันคือโต๊ะคราฟ โอเคทำทำไมวะเนี่ย ตลกอะไร
อะไร
ทำไมมันเปิดว่าง3กล่องวะอ๋อนึกว่าค้าง ก่อดำ300ฮิวโอเค แสดงว่าหมวกมันก็300ดีเมื่อกี้ไหนนะนี่ไง เดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่เสื้อ300ถูกแล้วโอเคผมจำผิดโทษที
ไม่เอาไป
เดี๋ยว อันนี้เป็น helmet
ไม่
หมวกดำใส่แล้วหน้าดำเลย โอ้ย
โอ้ยกระตุก
โยนให้หน่อยดิไม่มีอะไรทำอ่ะก็โยนให้หน่อยก็ได้ <laughs> โอ้ยติดคุก
มันจะมีอะไรวะมันบั๊กอะ
ก็ไล่ <laughs> ก็ลองโยนดูสิ อันนี้เป็นหน้าคน enchant ใส่แล้วก็เหมือนเดิมไม่เอาเรามีแล้ว หน้าคนอีกแล้วไม่เอามีแล้ว
เร็วๆดิทีคุณจ๋าจังอ่ะ
สองกล่องแล้วไม่ไหวแล้วจะอยากสู้กับคุณแล้วโอเคหมดแล้วไปเดี๋ยวเราก็ไปจัดของแล้วก็สู้บอสอะไรนะ ลาวาสลามเลยดีกว่าเอาละครับตอนนี้พวกเราจัดของแล้วก็เปิด lucky block เสร็จแล้วนะครับผมพร้อมจะไปสู้กับบอสลาวาสลามแล้วนะครับก่อนที่เราจะสู้กันนะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราสองคนนะผมสวัสดีครับเดี๋ยวน้องโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาจัดของเดี๋ยวเราก็มากินของเลยดีกว่าก็ผมได้เรียกชุดแล้วนะว่าชุดพวกนี้ที่ผมใส่คือมันดีที่สุดนะก็นั่นแหละไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าแต่ว่าที่ผมคิดก็ประมาณนี้แหละนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกินเลยดีกว่ากินเสร็จยังฮะ กินเสร็จยัง
ไป
ไปมาลาวาสลามมา
อย่า
เดี๋ยวผมจะให้ลองให้แบบให้บอยเข้าไปก่อนนะ <laughs> เข้าทางนี้ข้างหลังข้างหลัง
ไปแล้วครับ
ว้ายเดี๋ยวโอ๊ยเดี๋ยวอย่าพึ่งโอ๊ย
ไหนวะ อุ้ยแรงเลยตีรัวจังวะ
โอ๊ยแล้วบอยมันตีมาหาเราอะ
อุ้ยรัวมากมัน combo มัน combo กูมัน
โอ้โหโอ้โห
combo มัน combo กูมัน
ทีครับ
combo กูตีไม่ได้เลย ไม่ใครดูครับแบบกินแรงงานผมนะครับ ไม่ได้ไม่ได้
ก็ไม่เด้งสลามไงเด้งสลาม โอ้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห โคตรมันเลยคือแบบบอยใช้เวลาสู้กับมันนานมากเลยล่ะมาเดี๋ยวต่อไปมันจะสู้ให้ดูนะครับผิดหวังในตัวบอยมากเลย
จะรอดูครับจะรอดู
อ้าวรอดูให้เลยเดี๋ยวรอดูนะ20วิรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะสู้กับบอสแบบชิวๆให้ทุกคนดูเลยอ่ะนี่นะครับโอ้โห คือแบบบอสทำอะไรผมไม่ได้เลยอ่ะลองให้เขาตีสิ ก็แค่นี้ได้แค่นี้เหรอฮะสลามได้แค่นี้เหรอสลาม ยังไงฮะยังไงยังไง ตายไป
ทำไม พี่ที่โหดจังเลยครับ
แน่นอนมาศึกของเรามาทางนี้เดี๋ยวมันออกมามาแน่ พร้อมยัง
ก็มาดิครับ
พร้อมแล้วก็มาเลยครับ
มาดิมา
มาเลยไอ้มันก็ตีไกลเหมือนกันนี่หว่า
เกาะกูไม่มันแตกเกาะมึงก็ไม่มันแตกยังไงก็ไม่มีใครชนะใครเนาะ
ก็ใช่ไงโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาถอดชุดเกราะกันนะครับถอดจากหมวกก่อนมา ย้าย
อย่า
เสื้อ โอ้โหมึงถอดแล้วมึงถอดแล้วมึงก็ตีกูมึงรีบเนาะ
มา ยังไงก็ไม่วันตายเพราะว่าไอ้นี่เกาะมึงกับกูก็
เกง ตีกูก่อนเหรอตีกูก่อนเหรอ
มาดิครับก็มาดิครับ
รองเท้า เย้
ก็เกาะมือเกาะกูบัฟมันไม่หมดหรอก
ทำไมอ่ะอยากชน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 ะ
ก็คือบอกเลยนะ
จะชนะ
อะไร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 เฮ้ยโกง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 มึงโกงกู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 
จะชนะ จะชนะ จะชนะ
ไปละกูไปละกูไปละ
จะชนะจะชนะ
ไปละกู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 ไปละ
จะชนะ ตามหน้าหมาขึ้นไปไม่เป็นไรเรามี pickaxe คุณเร็วตามมันขึ้นไป
กูไปแล้วหนีแล้วกูหนีแล้วมันขี้โกงผมมันขี้โกงผมมันขี้โกงผม หนีแล้วหนีแล้ว
สร้างแล้วมันไอ้
เฮ้ยขี้โกง อยู่ทั้ง
ตายสักทีสิเว้ย ตายตาย
ขี้โกงคุณขี้โกงผมวะ
จะตายตอนไหนเนี่ย
ก็บัฟกูมีไม่จำกัด
เอาไม่จำกัดก็เสมอดิโอ้โหจบแล้วโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้แล้วก็เสมอกันไปนะครับเพราะว่าเราเป็นอมตะกันทั้งคู่นะครับ
โอ้
<laughs> โอ้ย
<laughs>
นั่นแหละโอเคจบแล้วแต่ที่ผมจะชนะก็แบบกลับเสมอ
ก็มีทางครับ ก็คือแบบกูหนีได้เรื่อยๆโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ก็
<laughs>
subscribe ช่องในคลิปชั่นเหมือนเดิมผมไปเฉียร์ไอทีต่อแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย